Can't call me artist, can't call me idol. 아니 못한
ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกับ Kruron อีกครั้งนะครับในรายวิชาพลศึกษานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของการวิ่งกระโดดไกลนะครับ จะมีเนื้อหาอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลย ก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักกับคำว่ากระโดดไกลกันก่อนนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ กระโดดไกลนะครับมันคือการกระโดดออกจากจุดกระโดดไปให้ไกลที่สุดนะครับด้วยความเร็วและความสูงพอที่ อาจจะปรับตัวกับ การลงสู่พื้นได้อย่างมีจังหวะพอดีนะครับก็คือ การที่เราวิ่งแล้วก็ มีจังหวะเทคตัวนะครับกระโดดไปให้ไกลนะครับจะมีมุมที่ เหมาะสมอยู่นะครับไม่สูงจนเกินไปแล้วแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ การเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับสัมพันธ์กันตั้งแต่เริ่มวิ่งก้าวแรกจนถึงลงสู่พื้นนะครับตรงนี้ต้องสัมพันธ์กันทั้งหมดนะครับเพราะว่าการก้าวมาการวิ่งจังหวะต้องลงตัวแล้วก็การลงสู่พื้นนะครับจะต้องมี จังหวะที่ดีแล้วก็ทักษะที่ดีด้วยนะครับ การวิ่งกระโดดไกลนะครับระบบการทำงานของร่างกายนะครับระหว่างประสาทและกล้ามเนื้อนะครับจะต้องมีความสัมพันธ์กันจึงจะทำให้เรานะครับสามารถ พัฒนาทักษะในส่วนนี้ทำให้มีการกระโดดของเราเนี่ย มีความไกลมากยิ่งขึ้นแล้วก็ ร่างกายนะครับ สามารถ รับแรงกระแทกจังหวะลงได้นะครับอย่างนิ่มนวลและก็ถูกต้องตามจังหวะ ที่ต้องการนะครับ ทีนี้นักเรียนลองดูนะครับอุปกรณ์และสนามแข่งนะครับ การกระโดดไกลนะครับ จะอยู่ในกรีฑาประเภทลานนะครับซึ่ง ถ้าใครเคยไปแข่งกีฬานะครับมันจะอยู่ด้านในของลู่วิ่งนะครับสนามจะอยู่ด้านในของลู่วิ่ง โดยนะครับ จะประกอบไปด้วยลู่วิ่งก็คือตรงนี้นะครับที่เป็นทางนะครับวิ่งลู่วิ่งนี่ตรงนี้ จะเท่ากับลู่วิ่งปกติเลยนะครับแล้วก็แป้นกระโดดก็คือตรงนี้มันจะมีจุดไม้เป็นแผ่นไม้อยู่นะครับ ก็คือห้ามเราเลยแผ่นไม้นั้นนะครับเวลากระโดดแล้วก็บ่อทรายตรงนี้ ใช้ในการรับ รับรองตัวของเรานะครับเพื่อป้องกันการบาดเจ็บเวลาลงนะครับถ้าเราไปโดดบนพื้นปูนหรือว่าพื้นยางอย่างนี้ทำให้เราเจ็บได้นะครับแล้วก็วัดได้ยากด้วยวัดระยะนะครับ มาดูกติกาของการกระโดดไกลนะครับหนึ่งเลยคือ การออกตัวนะครับวิ่งจะต้องวิ่งไปตามลู่ของ อ่า ลูกของที่ที่เรากระโดดนะครับแล้วก็ สอง การกระโดดนะครับห้ามเลยกระดานแผ่นที่กระโดดนะครับซึ่ง เขาจะกำหนดไว้แล้วนะครับหากเท้าเลยนะครับจะถือว่าฟาวล์นะครับ สาม กระโดดลงในกระบะทรายนะครับ ก็คืออย่ากระโดดออกนอกนะครับเจ็บ สี่นะครับ การวัดระยะ จากขอบกระดานไปจนถึง จุดที่ใกล้ที่สุดที่เรากระโดดได้นะครับก็คือ การวัดระยะว่าเรากระโดดได้ไกลแค่ไหนนะครับก็คือวัดจากขอบกระดานที่เป็นจุด mark เลยเป็นกระโดดตรงนี้นะครับ ดึงยาวมาเลยแล้วก็วัดว่าเราลงตรงไหนนะครับแต่ว่า เขาจะวัดจุดสุดท้าย หรือว่าจุดที่ใกล้ที่สุดนะครับที่เราลงถ้ามือเราไปค้ำตรงนี้เขาก็วัดแค่ตรงนี้ ถ้ามือค้ำตรงนี้ก็วัดถึงตรงนี้เลยคือดูจุดไหนที่มันใกล้ขอบแป้นที่สุดนะครับเขาจะวัดจุดนั้น อ่าครับทีนี้ เป็นเนื้อหาสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการกระโดดไกลอย่างเดียวนะครับมี งานให้นักเรียนตอบนะครับห้าข้อนะครับ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูมานะครับ โดยอย่าลืมเขียนชื่อ ชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้อย่าลืมย้ำหลายครั้งแล้วบางคนยังลืมนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ครูตรวจไม่ได้นะครับ ตรวจได้แต่ว่าครูให้คะแนนไม่ได้ว่าของคนไหนนะครับ เอาเป็นว่าอย่าลืมใส่ก็แล้วกันนะครับห้าข้อ คำถามง่ายๆตอบสั้นๆนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ ครูก็ ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ